ต้องดันเข้าไปแล้วก็บิด นี่มันเป็นสามล็อก
กว่าหนึ่งเดือนแล้วที่ครอบครัวของธงชาติดีรัตน์บ้านท่ามะพลับตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ต้องใช้พื้นที่ริมถนนสร้างเพิงพักชั่วคราวเป็นที่ประกอบอาหารและพักผ่อน ท่ามกลางลมฝนแมลงและสัตว์มีพิษที่ชุกชุม หลังน้ำจากคลองห้วยชันซึ่งรับน้ำต่อจากแม่น้ำยมจังหวัดพิจิตร ไหลเอ่อเข้าท่วมบ้านจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้ แม้บ้านพักจะเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยซ้ำซากแต่ปีนี้ระดับน้ำท่วมสูงกว่าทุกครั้ง และยังไม่ทราบว่าจะต้องทนอยู่ในสภาพนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ เนื่องจากระดับน้ำยังเพิ่มต่อเนื่อง
โอ้ลำบากครับเดือนกว่าแล้วครับ ท่วมมาเนี่ยอยู่ไม่ได้ต้องโจรขึ้นมาบนนี้ โอ้ลำบากเหลือเกินเลย ไม่อยากให้ท่วมเลยนะ ก็จำใจก็ถึงคราวเขาแล้ว ก็ต้องมา <laughs>
อันนี้ออกมาอยู่อพยพมาอยู่กันกี่ครอบครัว
สองครับ ลูกชายด้วย มันนอนไม่ได้แล้ว ท่วมหมด
เช่นเดียวกับครอบครัวของนายสง่าผู้สุวรรณชาวบ้านหมู่สามบ้านลาดตำบลบางเคียน ที่ต้องต่อเพิงพักใต้หลังคาบ้านหลังน้ำไหลเข้าท่วมบ้านสูงกว่าหนึ่งเมตรทำให้แม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงและพ่อที่ชราต้องย้ายขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของบ้านเพื่อความปลอดภัย สง่าบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้ถูกน้ำท่วมมาแล้วกว่าหนึ่งเดือน ระดับน้ำเฉลี่ยที่ หนึ่งถึงสาม เมตร ชาวบ้านใช้เรือเป็นพาหนะหลักในการเดินทาง ขณะที่ความช่วยเหลือจากภาครัฐมีเพียงถุงยังชีพที่มาแจกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ก็อพยพคนแก่ไปอยู่บนบ้านหมดเลยนะ ก็เราก็อาศัยนอนอยู่ข้างล่าง คนแก่คนป่วยเจ็บติดเตียงมาอะไรมามันลำบาก รอให้เขาช่วยเหลือก็ไม่ค่อยมีใครมาช่วยเหลืออะไรเลย ไม่รู้จะทำยังไง
ท่วมมาเดือนกว่านี้ได้ได้ได้รับการช่วยเหลือมากี่ครั้ง
ครั้งเดียวเขามาแจก ที่อบตครั้งเดียว ก็ไม่ได้แจกเลย
สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครสวรรค์ยังคงยืดเยื้อ ในพื้นที่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ทำให้ชาวบ้านหลายครอบครัวต้องปรับตัวอยู่กับน้ำด้วยความอดทน และพยายามดำรงชีวิตให้ได้ท่ามกลางความลำบาก โดยหวังว่าน้ำจะลดระดับลงในเร็ววันเพื่อให้พวกเขาได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้ง
ไม้ปวกเนี่ย
คุณผู้ชมครับทุกวันนี้ยังมีชุมชนบางแห่งในประเทศไทยที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับหนึ่งในนั้นก็คือที่บ้านนาแคอำเภอเมืองสตูลครับกลางคืนผู้ใหญ่นี่ก็ว่าใช้ชีวิตยากลำบากแล้วนะครับแต่เด็กๆหนักยิ่งกว่าเพราะว่าไม่มีไฟที่จะทำกันบ้านเลยครับคุณพัชรีเกิดพรหมผู้สื่อ